สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Peter จะพาทุกคนมาเที่ยวสองที่หนอๆเลยเอาแบบเต็มอิ่มเต็มอิ่มสำหรับวันนี้ ก็สำหรับที่ที่ Peter จะไปที่แรกนะครับ เป็นวัด แต่เรายังไม่บอกว่าวัดอะไร แล้วก็ยังไม่บอกเลยว่าจังหวัดอะไร ให้ทุกคนลองเดาไปก่อนว่า วันนี้ Peter จะพาทุกคนไปที่ไหน แล้วก็ที่ที่สองนะครับ จะเป็นสวนสัตว์ ก็ ตื่นเต้นจะได้ไปสวนสัตว์ เพราะว่าไม่ได้ไปนานมาก ไปครั้งสุดท้าย น่าจะสี่ปีที่แล้วครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับว่าที่ที่ Peter จะพาไปคือที่ไหน
ตอนนี้ก็อยู่กันที่วัดนาเขื่อนนะครับ จังหวัด ชลบุรีนะครับ ก็นี่เป็นสถานที่แรกที่ Peter จะพาทุกคนมา ก็คือวัดนาเขื่อนนะครับ ก็ในส่วนของวัดก็จะมี สิ่งแรกที่เรามาถึงเราจะต้องไหว้คือพระทั้งหมด ยี่สิบสาม องค์นะครับ พระพุทธรูป และต่อมาจะเป็นพระเจ้าตากครับ พอไหว้พระเจ้าตากเสร็จเราก็จะมา ไหว้นี่อยู่ข้างหลังผมคือ พระพุทธลีลานะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ Peter ก็ได้ถวายสังฆทานแล้วก็จุดธูปเทียนบูชาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่เขาเขียวต่อเลยนะครับ
ในที่สุด เราก็มาถึงแล้วครับ <laughs> สวนสัตว์เปิดเขาเขียว นี่ ได้บัตรก็ได้แผนที่มาแล้ว โชว์ก่อน ก็สำหรับที่นี่นะครับ บัตรค่าเข้าสำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ ค่านำรถเข้าอีก รถยนต์จะแปดสิบบาทนะครับ Peter ก็มากับแม่กับน้อง ก็ตื่นเต้นครับไม่ได้มานาน อยากลงไปดูข้างล่างแล้วเนี่ยว่ามียังไง แต่วันนี้โชคดีนะ อากาศไม่ค่อยร้อน เดี๋ยวจะไปหาที่จอดแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูกันนะครับ
แผนที่ภาพรวมทั้งหมดของ สวนสัตว์เขาเขียว เราอยู่ตรงนี้ แล้วเรากำลังจะไป ไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราเดินหากัน มีรถรางให้ด้วย นี่รถราง นี่นะครับ เราก็อยู่กันในส่วนของเหมือนอุโมงค์ดูพวกนก ดูรอบๆเป็นนกครับเป็นพวกนกอะไรอย่างนี้ ซึ่งที่เราผ่านมาก็จะมีนกเงือกเล็ก แล้วก็นกเงือกนกเงือกราชานะครับ ที่อยู่บริเวณข้างๆแล้วก็จะมีนี่ ชะนี เชียมังค้างคาวแม่ไก่ภาคกลาง นี่ นอนอยู่โอ้ยเห็นกล้องแล้วหลบเลย ลองมาดูสินี่ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อนะครับ เราเจอตะโขงนะฮะ มัน นอนเรียงกันสามตัวเลย นี่ เต็มไปหมดเลยฮะ มีสัตว์เต็มไปหมดเลย มีลิงด้วย ตอนนี้ก็ก่อนที่เราจะแวะสนามกีฬาครับเรานี่ ดูสิผมอยู่กับอะไร แรดขาวครับไม่เคยเห็นแรดตัวใหญ่ขนาดนี้ เนี่ยผมสูงร้อยแปดสิบแปดอะ ดูความสูงนี่เทียบเทียบกันแบบ พอดีเลยอะแล้วมันไม่ใช่แค่ตัวเดียวครับนี่แบบ น่ากลัวดูแบบเนี่ยไอ้สองตัวนี้ยังเล็กสองตัวนี้ยังดูตัวเล็กถ้าเทียบกับ สองตัวที่ผมเห็นอยู่นี้คือตัวแบบใหญ่มาก ม้าลายแอฟริกา <laughs> อันนี้ตัวยังเล็กดูแก๊งนู้น อยู่กับเป็นแก๊งนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะว่าม้าลายจริงๆอ่ะมันเป็นลายขาวพาดดำ หรือว่าลายดำพาดขาวถ้าใครรู้นะช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยเพราะว่าผมก็อยากรู้จริงๆ เนี่ย เราไปดูมันใกล้ๆกันนะครับ เอาจริงผมตื่นเต้นนะเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูนกกระจอกเทศแล้วก็ยีราฟครับ ตอนนี้เห็นยีราฟไหม มีทั้งนกกระจอกเทศแล้วก็ยีราฟเลย อยู่แบบอยู่ติดกันเลยอะ <laughs> ดูนกกระจอกเทศบ้างเนี่ย ไอ้นกกระจอกเทศผมรู้นะเอาจริงสีสีเข้มอ่ะ สีเข้มน่าไอตัวสีดำๆที่มันเข้มๆอ่ะจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวผู้ ตัวสีอ่อนน่าจะเป็นตัวเมียฮะอันนี้คือเรื่องจริงเพราะผมจำได้อยู่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน นกฟลามิงโกฟลามิงโกครับที่เป็นนกสีชมพู ซึ่ง อันนี้มันก็เป็นส่วนสุดท้ายสวยมากครับแล้วเดี๋ยวกล้องจะซูมให้ดูกล้องซูมครับ ภารกิจสำหรับวันนี้สำหรับ Peter ก็หมดเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับบ๊ายบาย